นี่จะมารีวิว ขาจับโทรศัพท์ของยี่ห้อ MOTOTEC นะครับ ที่สายไบเกอร์เขานิยมใช้กันนะครับ ผมก็สั่งมาจากเว็บ Shopee นานแล้วนะครับผม เพิ่งจะทำการติด เป็นตัวปลดล็อกเร็วนะครับ รุ่นนี้ ครับผม ของที่อยู่ในกล่องนะครับ ก็จะมีแผ่นยางรองแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นรุ่นที่ติดกับแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับ รุ่นนี้นะครับ แถมมาให้ 2 อัน 3 อันได้เลยนะครับ ไว้เปลี่ยน ครับผม MOTOTEC อุปกรณ์นะครับ นี่ครับผมหน้าตา เป็นพลาสติกนะครับผมค่อนข้างที่จะแข็งแรงทีเดียว มาเดี๋ยวเรามาทำการติดตั้งใส่แบบง่ายๆกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับผม ประแจหกเหลี่ยม นี่ครับ นี่ครับ ฝั่งนี้นะครับ
22 นี่แหละ
นี่ครับ ให้เข้าตามล็อกนะครับ ตัวยาง ก็ทำการขันน็อตเลยครับ ง่าย เราก็ขันพอให้อยู่เฉยๆนะครับ แล้วค่อยปรับ แล้วก็ดันเข้าเลยนะครับ
แล้วก็มาล็อกกันนี้ไปเลย
แล้วเราก็มาขันจับให้แน่นเลยนะครับ คราวนี้ใช้ประแจหกเหลี่ยม โอเค
แล้วก็หมุนตรงนี้
นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหมุนล็อกอีกทีหนึ่งครับ ให้มันแน่นหนา จะไม่ขยับไม่ได้ เดี๋ยวเราโทรศัพท์มาลองดูครับ นี่ครับโทรศัพท์ ตัวนี้เป็นตัวปลดเร็วนะครับ นี่นะครับผม พอใส่ได้หลวมๆนะครับ แล้วก็ทำการตัวกดเร็ว ปึ๊บ นี่ครับผม แน่นหนา ดีเยี่ยม ถ้ากดเร็วก็ด้านข้างนะครับ ขาจับโทรศัพท์ ยี่ห้อ MOTOTEC สั่งจากแอป Shopee นะครับ ใช้ดี ยี่ห้อนี้สาย biker ต้องมีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ